มีชายคนหนึ่งดูดกินชาไข่มุกทุกวันดูดทุกวันจนแก้มป่องหน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะวันหนึ่งดูดเยอะเกินจนแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ไข่มุกดำๆมนุษย์ไข่มุกบอกใครอยากกินชาไข่มุกคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็เสกฝนไข่มุกมาชายคนหนึ่งก็มาเก็บกินไข่มุกแต่อยู่ๆก็ปวดท้องเพราะเป็นไข่มุกเน่ามีใครอยากกินอีกไหมมีชายคนหนึ่งว่าดูดกินโค้กมากดูดทั้งวันจนท้องอืดดูดจนหน้าดำเป็นสีโค้กจนแปลงร่างเป็นมนุษย์โค้กมนุษย์โค้กบอกว่าใครอยากซ่าให้กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็มีชายหิวน้ำมาขอน้ำโค้กกินมนุษย์โค้กก็พ่นน้ำโค้กใส่แก้วชายคนนั้นสดชื่นหายหิวน้ำแล้วแต่อยู่ดีก็ซ่ามีฟองออกมาจากหัวเริ่มซ่าไปหาเรื่องคนมนุษย์โค้กก็เลยดูดกินน้ำจากชายคนนั้นจนหายซ่าเลย
มีชายขี้งกเก็บซองอังเปาตรุษจีนไว้เยอะมาก ไม่เอามาใช้สักที เก็บทุกปีจนมีเต็มบ้าน แล้วก็กลายเป็นมนุษย์ซองอังเปา มีตัวเป็นซองแดงๆใส่เงินออกมาได้ มนุษย์ซองอังเปาบอกใครอยากรวยให้กดไลค์ด่วนๆ แล้วก็เดินไปตามถนน แล้วเงินก็หล่นออกมาเยอะมาก คนมาเก็บเงินดีใจกันใหญ่เลย แต่ว่าเดินไปเดินมาไปเจอ กระปุกออมสินยักษ์ดูดกินเงินจนหมดตูดมนุษย์ซองอังเปาจนเลยทีนี้
มีชายแก่ขี้บ่นชอบรำคาญทุกอย่างรำคาญเสียงดังรำคาญคนเดินช้ารำคาญมากเกินไปจนวันหนึ่งแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์รำคาญมีหน้าบึ้งตึงตลอดเวลามนุษย์รำคาญบอกใครรู้สึกรำคาญก็ให้มากดไลค์ด้วยและมนุษย์รำคาญก็เดินไปทั่วเมืองเห็นอะไรก็บ่นไปหมดจนทำให้ทุกคนพากันหงุดหงิดไปด้วยแต่แล้วก็มีมนุษย์อารมณ์ดีโผล่มามาเต้นรำแล้วร้องเพลงเสียงดังมนุษย์รำคาญยิ่งหงุดหงิดใหญ่เลยคุณชอบมนุษย์รำคาญหรือมนุษย์อารมณ์ดีมีชายคนหนึ่งชอบกินกระดูกไก่มากแทะกระดูกทั้งวันเลยกินเยอะจนฟันกร่อนแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์กระดูกมนุษย์กระดูกบอกว่าใครอยากแข็งแรงให้กดไลค์กดแชร์ด้วยมนุษย์กระดูกก็เดินกุกกลับไปรอบๆเสียงดังกรอบแกรบแจกกระดูกให้คนไปทั่วแต่อยู่ดีๆก็มีหมาโผล่มามองกระดูกตาเป็นประกายวิ่งไล่กวดจะเอากระดูกไปฝังมนุษย์กระดูกวิ่งหนีสุดชีวิตกระดูกหลุดร่วงตามทางจนเหลือแต่หัวกะโหลกกลิ้งไปกลิ้งมามีชายคนหนึ่งชอบโมไอมากก็จูบโมไอทั้งวันจนหน้าเริ่มแข็งทื่อเหมือนหินจมูกโด่งขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์โมไอมนุษย์โมไอชอบเบ่งกล้ามบอกว่าใครอยากแข็งแรงให้กดไลค์เมนอีโมจิโมไอมาเดินไปไหนมาไหนก็เบ่งกล้ามตลอดแล้วก็ไปเจอหินก้อนใหญ่ก็เลยจะเอามายกเล่นแต่ว่าเป็นหินลาวาร้อนมากมนุษย์โมไอโดนลาวาลวกไปทั้งตัวเลยนายบอกแข็งแรงมากมีชายบ้าคนหนึ่งชอบอาบแดดมากนอนอาบแดดทั้งวันอาบตั้งแต่เช้าจนเย็นอาบหนักเข้าตัวก็เริ่มร้อนวาบวาบแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์แสงอาทิตย์ตัวสว่างจ้าเหมือนหลอดไฟใครอยากสว่างเจิดจ้าเหมือนผมกดไลค์กดติดตามเลยครับแต่สว่างแรงไปหน่อยคนมองไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดดสุดท้ายเลยได้งานเป็นไฟส่องสว่างในอุโมงค์ยืนส่องแสงให้รถวิ่งทั้งวันจะสว่างไปไหนเนี่ย
มีชายบ้าคนหนึ่งชอบตอกตะปูมาก เห็นอะไรก็ตอก ตอกโต๊ะตอกเก้าอี้ ตอกกำแพง ตอกจนค้อนร้อน ตอกหนักเข้าก็แปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ค้อนตอกตะปู หัวเป็นค้อน แขนขาเป็นด้าม ใครอยากตอกเก่งเหมือนผม กดไลค์กดแชร์เลย ตอกไปตอกมาดันไปเจอมนุษย์แม่เหล็ก โดนดูดติดจนตัวงอ ร้องไห้เลย สุดท้ายเลยต้องไปทำงานเป็นเครื่องตอกบัตรที่บริษัทมนุษย์นักตอกแพ้มนุษย์แม่เหล็กได้ไงกัน
มีชายนักมวยฝึกซ้อมหนักต่อยจนกล้ามเนื้อแข็งโป๊กต่อยกระสอบทรายแตกกระจายจนกลายเป็นมนุษย์หมัดมีหมัดนวมอยู่ที่มือตลอดเวลาและมนุษย์หมัดก็เดินขึ้นสังเวียนตะโกนโวยวายเสียงดังให้คนมาสู้ด้วยแล้วก็มีมนุษย์เหล็กมารับคำท้ามนุษย์หมัดต่อยเข้าที่ท้องของมนุษย์เหล็กสะเทือนเลยแต่เป็นมือของมนุษย์หมัดแทนเหล็กแข็งเกินไปต่อยไม่เข้าและมนุษย์เหล็กก็ต่อยกลับมนุษย์หมัดห่วยนอนสลบเลย